ครับวันนี้มัสยิดตักวา จัดโครงการให้เด็กๆฟัรฏูอีน เรียนรู้เรื่อง ฮาลาลฮารอม และสิ่งที่ควรบริโภคและไม่ควรบริโภค
นะ น้ำ เรียกว่า
เราเข้าไปชมกันข้างในครับ
น้ำยาฆ่าแมลงน้ำอะไรพวกนี้กินไม่ได้นะฮะก็เช่นพวกเหล้าเบียร์ไวน์ไม่ว่าจะเป็นสปายไวน์ cooler เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนผสมเพียงเล็กน้อยก็ตามนะครับเราไม่สามารถที่จะรับประทานได้ ที่จะต้องระมัดระวังนะครับในการกินยาเหล่านี้นะไปที่โรงเรียนเนี่ยครูครับวันนี้ ผมเพียงส่วนผสมนิดเดียวก็ตามนะครับไม่ได้ถ่ายมา เราก็ไม่สามารถกินได้นะครับนะและของมึนเมาทุกชนิดนะครับห้ามกินนะครับที่จะทำให้เรานั้นสูญเสียเขาเรียกว่าความ
ล้างซีโอเค
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับเมื่อกี้ทาง คณะครูฟัรฏูอีนนะครับก็ได้ทำโครงการเกี่ยวกับในเรื่องของการอบรมนะครับเด็กๆให้รู้จัก ในเรื่องของฮาลาลฮารอมในเรื่องของการกินนะครับโดยปัจจุบันเนี่ย อาหารหลายๆอย่างนะครับก็เป็นในเด็กๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะครับก็เลยให้ความวันนี้ก็เลยอบรมและให้ความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของการแบ่งแยกว่าสิ่งไหนฮาลาลสิ่งไหนฮารอมนะครับและสิ่งไหนที่มีความคลุมเครือนะครับก็ให้ข้อมูลไปว่าถ้าหากว่าของบางอย่างนะครับที่เราไม่เห็นตาฮาลาลนะครับแล้วเราไม่ เรียกว่าไม่มั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือไม่ก็สมควรที่ว่าจะเรียกว่าออกห่างนะครับหรือว่าควรที่จะละทิ้งไม่กินเป็นอันดีนะครับนอกจากสิ่งที่ว่าเรามีความมั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็น สิ่งที่ฮาลาลนะครับเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับเป็นผ่านการทำหรือว่าผ่านการปรุงแต่งนะครับด้วยกับของที่ฮาลาลก็สามารถที่จะกินได้นะครับก็ให้ความเข้าใจหลักๆแล้วก็โดยรวมๆนะครับให้เด็กนั้นจะได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ชนิดนะครับ ยาอียาบ้ายาไอยา
อัสสลามุอะลัยกุม
เลิฟยาไม่เลิฟ